สวัสดีครับผมอยู่กับผม เก้าเก้า Guangzhou ครับคุณผู้ชมเจอนี่เกมนี้เลย Majestic Empire นะครับเกมใหม่ ปีเกลือครับคุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำเล่นตามในการนะครับ ไปลุยเลยแล้วกันนะครับรอบนี้จะบึ้มบ้ามซัมเบ้หรือเปล่าไหลไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยผมยังไม่ดูสารบัญเลยนะครับเกมนี้เป็นยังไงนะไม่เคยเล่นนะบอกตรง อ๋อมีพี่บังครับ แล้วก็มีมาดามครับแค่นั้นแหละ หลักๆแคทมีสี่นะ แม็กซิมัมหมื่นหน่วย ไป ไหลเลยแล้วกัน ไม่อยากจะสปอยเยอะ อ่าไหลด้วยเจ อือหือถุงมา ถังไป อุ้ย สวยอยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ แก้วรอพี่ แต่ตอนนี้พี่รอแก้วเค โอ้สวยจัดอ่ะ ไหลต่อเนื่องเปล่า ไม่ต่อเนื่องครับแต่แอบคล้ายเกมจินนี่อยู่นะครับเนี่ยคุณผู้ชม ทำเป็นเล่นไป โอ้โห แอบคล้ายครับ แอบคล้ายครับข้างครับคา <laughs> ใช่เลยคุณผู้ชมว่า เหมือนจะใช่อ่ะ เกิดเป็นชาย ไม่ตายก็ขายโรตีครับ <laughs> พี่บังเขากล่าวไว้อะ เดี๋ยวจะรั่ว ต้องมาสี่เลยอ่ะ เกินไปเกินไป มาเดี๋ยวจัดเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไหลซึม ไปเริ่มเลย ก็ยังดีนะที่มันยังล็อกไว้อยู่ครับ เป็นบางเกมต้องเริ่มใหม่นะครับเนี่ย แปดแล้วอ่ะไหลไปเลยอือหือ มีความคล้ายคลึงเกม อินเดีย ใน เก้าหนึ่งแปด เกมในตำนาน ไม่ลั่นเลยครับ มาเองไม่มา เปิดเทอร์โบเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ขยับมาหน่อย จัดไปครับเฮีย มาหน่อยดิ เออสวยครับสวยช้างมา ไหลต่อเนื่องดิ ไหลแค่แป๊บเดียวก็หยุดแล้วอ่ะเกินไปหรือเปล่า จัดมาจัดมา มีแต่เบาๆอ่ะนะ จะมีซ้ำไหมเนี่ย เหลือแค่รอบเดียว โอ้โห อย่างเกลือเลยคุณผู้ชม เกลืออย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอาดี ไม่ไหวหรอกนะถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ มารอบนี้ขยับมา จัดไปครับหมื่นห้าหน่วย เฮ้ยรอบนี้มาห้าเลยสิบสองครั้ง โอเค อย่างนั้นแหละ โอ้โหตรงนี้มีเค สวย อ่าไหลไปดีครับรออะไรล่ะครับถุงว่ายังไงอะถุงข้างบน อย่างนั้นแหละโอเค ใจล่มล่มใจล่มล่ม เกลือไม่พักนับไม่ถ้วนโอ้สวยอย่างนี้เนี่ยโอเค เหลือห้ารอบครับหวังว่ารอบนี้คงจะรอดนะคุณผู้ชม โอเคเพิ่มอีกห้ารอบขอบคุณครับเฮีย เอามาเผื่อว่าวหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยชัดเลย เอ้า ไหนเป็นงั้น โอเครอดครับ ก็ต่อด้วยถุง เอ้าไม่ไม่ได้ มันไม่ตรงกัน แล้วก็เคมาครับ อีกสองที่ รอบสุดท้าย <laughs> ไม่ลั่นเลยโอ้โห ไป ดูกันต่อ ตึงเปี้ยมันรีบมาไวครับเนี่ย ก็คือถ้ามันมาช่วง สิบสิบสองนะ หมายถึงช้างอ่ะตรงข้างบนอ่ะตรงบุรีข้างบนเนี่ย ถ้ามาในช่วงนั้นผมว่าจะโอเคนะ แต่นี้ผมสังเกตดูนะมันมาช่วงต้นๆเลยอ่ะ ก็คือมาไวมันก็ประสิทธิภาพมันก็จะน้อยตามครับ แต่ถ้ามันมาในช่วง เนี่ยช่วงเนี้ย กำลังดีอ่ะถ้ามาในช่วงเนี้ยช้างอ่ะ นี่ไง โอ้โหแต่แต่ก็เบาอยู่ครับ เอามาอีกรอบนึงเออมันต้องอย่างนี้สิครับเฮียอีกทีนึงครับเอาแล้วไงคอมโบคอมจอย <laughs> ต้องอย่างนี้ดิโอ้โห เอาเรื่องจัดจัด ขอบคุณครับ บึ้มบั้มไปดีครับผมจังหวะนี้ โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิครับเออ อีกทีนึงว่ายังไง มันต้องอย่างนี้บึ้มไปครับ เพิ่มรอบหรือเปล่า ยังครับยังไม่เพิ่มเก็บตกครับรอบนี้ อีกทีนึงเพื่อน ไม่มาแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ประมาณนี้ โอ้โห คิดว่าจะไม่ไหวซะแล้วนะครับคุณผู้ชมเกมใหม่เล่นครั้งแรกเลย รู้เรื่องนะครับมีมาสามหมื่นห้าหน่วยครับขึ้นมาที่เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหน่วยโอ้โหแต้มวิ่งวิ่งครับคุณผู้ชมรอบนี้ก็ขอหน่อยละกัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ